เดี๋ยวลืมเดี๋ยวไม่มีคลิปไปลงใน YouTube เนาะจะมาเปิดตู้ตัวละครกัน โอเค ตู้นี้ก็อยากจะโดนเจ็บๆสักกี่ step ดี มาที่กันครั้งแรกก่อน ส่วนมากเวลาผมเปิดอะครั้งแรกมันมักจะสีทองเห็นไหม โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำไอเวนเอ้ย
今の私はただのしがない駄菓子。
เล่นกูตั้งแต่ครั้งแรกตลอดเลยเหรอวะ ลางไม่ดีตั้งแต่ทีแรกเลยอย่างนี้ไม่ดีเท่าไหร่ละ ดูไลฟ์สดที่ผมได้แฟนเลยอ่ะสวยอะไรนะ ผมงง20 step พอใช่ไหมเฮ้ยมันเยอะไป เอาถามจริงคือแต่ละคนในไลฟ์เนี่ยที่เปิดกันได้ตัวหน้าตู้เนี่ยกดกันไปกี่ครั้ง อยากรู้ตรงนี้แหละ คืออยากรู้ว่าผมจะซวยกว่าคนอื่นหรือจะดวงดีกว่าคนอื่นก็วันนี้แหละ นี่เราโดนไปครั้งแรกมันก็เหลืองมาละ เหลืองมาตัวหนึ่งเฮ้ยมัน 6% จริงเปล่าวะมึงหลอกกูอีกแล้วเคแลบ ไอเวน ไม่ได้ต่างกับตู้สตาร์กเลย ไปกันรอบที่2ต่อดีกว่า มันบินมาตัวเดียวอีกแล้ววะ โอ้โหภาพเดิม
汚れのすべてが私の力になる。
เฮ้ย มันสกปรกจริงๆ สกปรกจริงๆเลย แจ็คกี้มึง ครั้งเดียวได้ปูเขียวอ๋อครั้งเดียวได้ปูเขียว5 step ซูเฮกับฮิโคเนะเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะคือแต่ละคนทำไมดวงดีกันจังวะ คาใจจังเลย พวกคุณเนี่ยเอาดวงมาให้ผมบ้าง กราบ เดี๋ยวเรามาต่อ ไม่อยากจะไปเร็วๆเลยอ่ะ อุตส่าห์ฟาร์มมาตั้งเยอะนี่เราจะเห็นแบบ เพชรไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะ อุระออก step 4เฮ้ยคราวนี้มันบินมา2ตัว โอ้โหก็ยังเหลืองเหมือนเดิมเลย
来い、わっぱども。
ไอเด็กเวนเอ้ย ไอเด็กเวนเอ้ยเวนจริงๆแล้วมึงจะเหลือง3รอบไม่ได้นะ เข็มปี๊ดเลย ผมกดเล่นไป1 step ได้อีโคนี้ยังไม่กล้ากดต่อเลย เนี่ยก็ดูชะตากรรมของผมแล้วกันนะครับคุณหลับทั้งวัน อารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละกด3ครั้งเหลือง3ครั้งเลยเป็นไง จะกดครั้งที่4ก็ กำหมัดเลย เอาไงดี คือภาพมันเลือนลางอ่ะ มันเหมือนกับการกดตู้กาชาครั้งแรกๆเลยนี่มึงบินมาตัวเดียวอีกแล้ว ไอ อยากจะด่าเป็นภาษาไทย
今の私はただのしがない駄菓子屋。
โอ้โห ผมนี่โอ้โหเลย พวกคุณ บ้าไปแล้ว4 step นี่มัน4 step แล้วฮัลโหล ไหนอ่ะ ไหนตัวลุง5 ดาวอยู่ไหน ทำสูตรครับไปกดตัวขาวมาให้ผีเสื้อมา3ตัวก่อนเฮ้ยแต่รอบนี้มันรอบการันตีแล้วว่ะมัน ทำสูตรยังไงมันก็ไม่ได้แล้วปะ เฮ้ยผมนี่ปวดหัวเลยว่ะ โอ้ย 6% 6% ของ K-Lab ทำไมมันโหดร้ายเช่นนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปทำสูตรเดี๋ยว เรากดไปสัก2ครั้งก่อนแล้วกัน เราจะมาดูว่า ครั้งที่5จะได้กี่ตัวแล้วก็ครั้งที่6จะออกหรือเปล่า ยังไงครั้งที่5เนี่ยมันก็บินมาตัวเดียวอย่างละรอบการันตี
俺は
เฮ้ย
お前を殺しに来たんだ。
ปรบมือเพื่อน
止めに来たんだ。
ยังไงมันมาแล้ว โอ้โห ฮิซังอิชูเฮร่างเมืองไทย ยังไงล่ะเพื่อนแหมกราบสิบูชาในตัวผมพวกคุณ ซูเฮมาตัวแรกในความเกลือก็ยังมีความโชคดีมาเป็นไงเป็นไง โอ้โหเข้มจัดๆเลยว่ะ Level5 วันนี้ดวงทำด้วยอะไรบูชาไป4ครั้งด้วยตัวทอง แล้วมารอบที่5คุณได้ซูเฮเนี่ย โอ้โหแย่จริงๆแย่ว่ะ โอ้ชิตเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันมันจะมีตัวอื่นปะวะ ลุ้นต่อลุ้นต่อ เฮ้ยแต่มันมาตัวเดียวเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะแต่ถ้ามันมาเพิ่มอีกสักตัวก็จะรู้สึกดีกว่านี้เปล่าวะ โอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไร เอาวะ ในเมื่อเราได้มาแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปปั้นตัวกันต่อ แต่เดี๋ยวเราก็จะกดต่อก่อนขออีกหน้าตู้อีกสักตัวหนึ่ง เรายังขาดแต้มโบนัสกิจกรรมอีก 50% อ่ะ แหมมันช่างหล่อเราพ่อหนุ่มรูปงาม ไอ้เหี้ยคนดีสัก69ไว้ที่หน้าด้วยยังไง ได้อะไรบ้างเนี่ยกดไป5 step อะบีพี่ได้ซูเฮมาตัวเดียว5ดาวตัวอื่นไม่มีเลย5ดาวตัวแรกเป็นการันตีอย่างที่เห็น เอาไว้เอาไว้ อ่ะยังเหลือ5 step เดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆ เอาไว้ กำลังใจมาแล้วกำลังใจเริ่มมาแล้วทุกคน แหมกองแช่งเริ่มมา30คนแล้วตอนนี้ผีเสื้อบินมา2ตัวแล้วก็ โอ้ยโอริฮิเมะเริ่มทำงานแล้วอ่ะของมันต้องมาแล้ว
皆さんを
เฮ้ย
今すぐ皆殺しにせよとのお達しです。
อะไรวะเนี่ย
はい。
เพื่อนๆ อะไรวะเนี่ยโอ้โห มันจะเกินไปแล้วว่ะ Level5 มึงจะดวงดีกันไปแล้ว ไอ้เหี้ยคนดูแม่งรีบออกเลยจาก30คนทำไมเหลือ20กว่าคนวะเนี่ย แอบมันไส้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นๆเพื่อนๆก่อนที่ผมจะได้2ตัวเนี้ยผมก็เกลือมาหลายทีแล้วนะ เฮ้ย เรามาดูกันตัวต่อไปมันไม่น่าจะมาแล้วแหละปกติโฮลี่เมะมันจะมาตัวละคร5ดาวตัวเดียวอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ อ่ะไปกันไวๆหน่อย คือตอนนี้เป้าหมายเราที่จะเอาตัวหน้าตู้2ตัว มันบรรลุไปแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าผมมีตัวละครโบนัสครบ3ตัวแล้ว อ่ะแต่เพื่อเป็นการส่งเสริม เขาเรียกว่าอะไรอะ สนับสนุนความสุขให้กับผู้ชมเดี๋ยวผมจะกดต่อให้ครบ10แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วมาต่อยังเหลือกี่รอบเหลือ4ใช่ไหม ไปให้สุด ไปให้สุดอยู่ที่อุระ เหลือตัวหนึ่ง ใจมันก็อยากได้เว้ยแต่ถ้ามันไม่มาก็ขอพอแค่10แล้วกันนะไปกันต่อไปกันต่อ เห็นเพชรในมือแล้วก็เริ่มสั่นมันน่าจะเหลือฟาร์มแค่ไม่กี่ร้อยเพชรแน่เลยเฮ้ยบินมา2 3ตัวเฮ้ย3ตัวว่ะตัวอะไรจะมาแล้วเนี่ย
私には
อ๋อ
守りたいものがある。
ไม่ใช่ละ ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ละ เป็นซันเงสึตัวซ้ำนะรอบนี้ มันต้องมีอีก มันบินมา3ตัวนี้มันต้องมีอีกสิ มันจะมีอีกไหม เฮ้ย สีรุ้งอะ ดูท่าจะไม่ดีเลยไม่มีเหรอไม่มีเพิ่มละอุ้ยแย่จัง คราวนี้ก็ได้เป็นซันเงสึตัวซ้ำมาตัวหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีความหวังอีก3ครั้ง อุ้ยตื่นเต้นว่ะเพื่อน เฮ้ยไม่เคยกดได้อะไรที่แบบดีขนาดนี้มาก่อนเลยอะ เดือนหน้ามีแอดคินมาอีกนะเอ้ยใช่แต่เดือนหน้ามันมีแอดคินมาอีกอะ แต่เอาจริงผมก็ไม่ค่อยเล่น PVP มากเท่าไหร่ไงทุกวันนี้คือดองบัตรไว้ ขนาด วีคล่าสุดเนี่ย ผมลืมปั่น PVP จนเกือบไม่ได้ขึ้นอันดับ2อะเอาจริงต้องแม่งไปนั่งกดเพชรแล้วก็ ขึ้นมาจนได้อะจนได้อันดับต่ำกว่า 1,500 ถ้าไม่กดเพชรไปสัก 10-20 รอบตอนนั้นก็คงไม่ได้ขึ้นแรง PVP สัปดาห์นี้แบบเล่นไปลืมไปลืมทำทุกอย่างเลย เหลือกี่ครั้งเหลือ3ครั้งเนาะครั้งที่8ครั้งที่9แล้วก็ครั้งที่10โดยปกติอ่ะ 6% อ่ะเราต้องได้5ดาวอีก3ตัวใช่ไหมแปลว่า3ครั้งนี้เราต้องมี5ดาวมาเพิ่มอีก3ตัววันนี้ต้องเกลือแล้วใช่ไหมเท่มึงนี่แช่งกูตลอดเลยเดี๋ยวกูมึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าตัวหน้าตู้มันมีอยู่จริงเว้ยบินมาตัวเดียวอีกแล้วโอ้โห
あの人の下で戦って死ぬ。
ภาพเดิมมันกลับอีกแล้วอ่ะ
それだけだ。
เอ้ยเราอยากจะไปอย่างเร็วๆแต่ก็อยากไปอย่างช้าๆเหมือนกันนะเนี่ย2ครั้งสุดท้ายว่ะ6ตัวนี้มันจะมาครบหรือเปล่าเนี่ยยังขาย3ตัวนะเนี่ยไปกันต่อให้จบอย่าให้มันคาใจเลยจบที่ step สุดท้ายแล้วน่าจะเหลือแค่500เพชรนะเนี่ยยังไง
傷とは
ภาพเก่าก็มา
怪我前に負うものだよ、ニーニョ。
<laughs> โอ้โหโอมเพียงเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะจบที่การันตีรอบที่10เหมือนเดิมเลยไอเวเอ้ยคือมันไม่ได้ต่างกับ step 1ถึง step 4สักเท่าไหร่เลยการที่แม่งตัวละคร5ดาวตัวซ้ำมาตัวเดียวเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะสุดท้ายแล้ว step สุดท้ายกดให้จบจะได้จบกันสักทีตู้ตัวละคร Can Fear You Over ตู้สุดท้ายนี้ตัวอะไรจะมา
俺は
โอ้โห
お前を殺しに来たんじゃねえ。
เหมือนมึงรักกูมากอะซูเฮไอสัตว์มึงมา2ตัวเลยยังไงขลังขลังจัดใช่ไหมเออเหอะนี่มันมา2ตัวแล้วนะเฮ้ยมันต้องมีอีกสักตัวดิ
止めに来たんだ。他人の戦いに手出すのは趣味じゃねえよ。
เฮ้ยแต่มันไม่ได้ทำให้เราผิดหวังนะคือมันมาตัวหน้าตู้3ตัว
皆さんを今すぐ皆殺しにせよとのお達しですから。はい。
โอ้โห เฮ้ยตัวหน้าตู้อีกแล้วว่ะเฮ้ยพวกมึง2ตัวเนี่ยทำไมคราวนี้ตัวละครผู้หญิงไม่มาบ้างว่าตัวละครผู้ชายมันมาเพียบเลยเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละมันจะมีสักตัวไหม
俺は
โอ้โห
お前を殺しに来たんじゃねえ。止めに来たんだ。
เชี่ยนี่มันเลดหน้าตู้ชัดๆเลดหน้าตู้ชัดๆไหนอุระอุระอยู่ไหนอุระมันอยู่ไหนวะ เกินไป คือมาแบบนี้ก็เกินไป ซูเฮ3ตัวฮิโคเน่2ตัวไอ้บ้าเอ้ย แต่ไม่เป็นไรขาดอุระตัวเดียวช่างมัน ถือว่าครบตามเป้าหมาย ดูดันจัดโอ้โห เออใช่ตอนนี้แม่งโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มมากๆเลย